ทำงานคู่ความดี เด็กๆ นอกจากจะต้องเรียนความรู้แล้ว ยังต้องหัดการงานและทำความดีด้วย เพราะการทำงานจะช่วยให้ความสามารถมีความขยัน อดทน พึ่งตนเองได้ และการทำดีนั้นจะช่วยให้มีความสุข ความเจริญ ทั้งป้องกันตนไว้ไม่ให้ตกต่ำ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
ประหยัดอัธยาศัยดีมีความอ่อนน้อมพร้อมที่จะทำงาน สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน
โรงเรียนบ้านหนองแซงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสามที่มาและความสำคัญ โรงเรียนเป็นสถานที่ในการผลิตพลเมืองที่มีคุณภาพของชาติ เป็นแหล่งการเรียนรู้ พัฒนาทางด้านสติปัญญา ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ และสังคม กลุ่มจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน จึงได้จัดทำโครงงานจิตอาสาพาใจสะอาดขึ้น
เพื่อเป็นแกนนำการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม ให้เกิดกับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแซง และนักเรียนสามารถเรียนรู้ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข
ตามนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายที่ว่าเรียนดีมีความสุขและดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป
ปัญหา เป็นโครงงานที่มุ่งเน้นส่งเสริมนักเรียนที่ทำความดี เช่น เก็บของมีค่าได้แล้วส่งมอบให้ครูเพื่อคืนเจ้าของ โดยให้กับกลุ่มที่บกพร่องในเรื่องจิตอาสา ช่วยเหลือ แบ่งปัน ผ่านกลุ่มจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนทำดีด้วยใจ มีจิตสำนึก และทำดีถวายในหลวง สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบ สาม เพื่อให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ช่วยเหลือและแบ่งปัน
กลุ่มจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนยึดหลักธรรมและคำสอนในหลวงได้แก่ หลักธรรมอริยสัจสี่คือ
ทุกข์เพราะบางคนยังบกพร่องในเรื่องจิตอาสา ความรับผิดชอบและช่วยเหลือ
สมุทัยคือการวิเคราะห์สภาพสาเหตุของปัญหาการดำเนินงานในการแก้ปัญหา นิโรธคือมีการวางแผนเพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตอาสา
มรรคคือกลุ่มจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เป็นแกนนำในการปลูกฝังการมีจิตอาสา มีคุณธรรมและจริยธรรม
กิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมทำดีไม่ต้องรอ
กิจกรรมที่สอง กิจกรรม สุขสดใส หัวใจใฝ่ธรรม
สาม กิจกรรมจิตอาสาพาใจสะอาด
ที่เกิดขึ้น หนึ่ง ทำความดีด้วยใจ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกสาธารณะ และทำความดีเพื่อถวายในหลวง สอง ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดจิตอาสาพัฒนาสถานที่ ซึ่งประกอบด้วย ชุมชน วัด โรงเรียน มีวินัย มีความรับผิดชอบ ร่วมกันกระทำความดี เป็นแบบอย่างของการประพฤติปฏิบัติดี สาม นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ช่วยเหลือ และแบ่งปัน ภายใต้ทำดี จิตอาสาพาใจสะอาด